สวัสดีค่ะ มากินเกาเหลาหมูตุ๋นนะคะ อันนี้จะมีผักนะคะเอ่อมีผักบุ้งถั่วงอกมีลูกชิ้นหมูนะคะ นี่นะคะเขาบอกว่าเจ้านี้อร่อยนะคะ คนที่บ้านซื้อมานะคะบอกว่าเออลองกินดูสิเขาบอกว่าเกาเหลาก็ทำอร่อยมากนะ เดี๋ยวเราลองกินดูนะคะ ลองซดน้ำก่อนนะ เดี๋ยวเอานี้ให้เห็นเห็นนะคะ นี่ซดน้ำนะ สุดยอด อร่อยมาก น้ำแค่ขนาดน้ำนะก็ โอ้โห นี่กินกับข้าวได้เลยนะคะ สุดยอด สุดยอดจ้า เออ รสชาติแบบนี้มันอร่อยนะคะ อร่อย อร่อย รสชาติอร่อย กลิ่นหอมค่ะ กลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมแล้วก็อร่อยค่ะ อร่อยชวนกินค่ะ อร่อยแล้วร้อนนะคะ ไม่เปิด ไม่เปิดพัดลมเหงื่อออกเลยค่ะ ร้อนๆ และนี่ก็ร้อนๆด้วย นี่ผักบุ้งนะคะ ทำหมูตุ๋นได้อร่อยนะคะ เพิ่ง เพิ่งกินเขาบอกว่าเจ้านี้เจ้าดังนะคะ เจ้าดังนะคะ ทำหมูตุ๋นอร่อยนะคะ เจ้าดัง เขาพูดกันนะ อืม เราจะทดสอบนะคะ แถวบ้านนี่ทดสอบนะคะ การกินนะคะ หลายๆเจ้าแล้วค่ะ ก็ยังยังสู้เกาเหลาแบบนี้ไม่ได้นะคะเกาเหลาน้ำใส อร่อย เดี๋ยววันหลังก็วันหน้าก็จะให้คนที่บ้านซื้อมาอีกนะคะ เพราะมันอร่อย อร่อยจ้ะ กินแล้วสดชื่น สดชื่นของเรานะคะ เพราะเราอิ่มท้อง อร่อย อร่อย ถุงนึงแล้วแบ่งเป็นสองถ้วยเลยค่ะ ประหยัด นะคะ ถ้วยหนึ่งเราก็แบ่งเป็นสองถ้วยนะคะ ยุคที่เราต้อง ถนอมเงิน ถนอมเงินตาไว้นะคะ แต่ถ้าแพงเราก็กินเหมือนกันนะเพราะอยากกินค่ะ แล้วก็กินให้ท้องเลยอิ่มสบายสบาย นี่หมูตุ๋นข้างหน้าเล่นนะคะ เนื้อเนื้อตุ๋นมีทั้ง เอ่อ นี่ค่ะตับนะคะ มีผักผักสดๆนะคะ กินแล้วมันก็อร่อย ผักสดๆ อร่อยเลยค่ะ อร่อยมากๆ ใส่น้ำน้ำส้มไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่พอกิน ใส่พอกินให้อิ่มท้องสำหรับเรานะคะ อืมอร่อย ข้าวตุ๋นหมูเอ่อข้าวตุ๋นหมูนะคะได้ดีมากนะคะมันนิ่มมันนุ่ม มันนุ่มมันนิ่มนะคะ มันนุ่มมันนิ่มและอร่อยค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะก็ขอคนคนไหนที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ เดินทางไปไหนก็ขอให้พบสิ่งที่ดีนะคะ นี่ค่ะแล้วก็กินต่อมาขอบคุณไว้ก่อนเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะขอบคุณมากๆนะคะคนเราก็มีแค่ว่าขอบคุณสวัสดีค่ะก็แบบว่าเหมือนกับช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะก็เป็นคำตอบดีๆนะคะคุยคุยกันนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ที่เรานะคะ ได้มาพูดนะคะให้เพื่อนมาพบปะในบ้านหลังนี้นะคะบ้าน YouTube ด้วยกันนะคะ ก็เป็นกำลังใจนะคะซึ่งกันและกันนะคะเดี๋ยวได้กินให้หมดเลยนะคะมันเพราะมันอร่อยนะคะเราต้องกินเราต้องกินเพราะมันหมดเราต้องกินนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะดีๆเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะกินให้หมดนี่เลยนะคะเพราะมันอร่อยเนาะ อืม นะคะ อร่อยนะคะ อร่อยไม่ต้องบอกเลยค่ะ เติมน้ำส้มหน่อยนึงนะคะ ก็แถวบ้านนะคะก็กินมาหลายเจ้าเลยนะคะ อืม ก็ยังไม่สู้นี่นี่เขา ให้ผักเยอะ มีนะคะไส้ ไส้หมูนะคะ ร้อนๆ กินกันให้อร่อยเลย กินแล้วเหงื่อตก เพราะอะไรร้อน ค่ะกินข้าวนะคะเยอะๆหน่อย มีขนมก็กินขนม อันนี้จะเป็นเอ่อข้างในนะคะข้างในหมูเนาะ นี่ค่ะ ข้างในหมู กินไปด้วยกันนะคะกินข้าวแค่นี้แหละค่ะ แล้วก็กินนี่น้ำนะคะซดน้ำร้อนๆ เขาทำนะคะบางคนทำนะคะจะมีกลิ่นคาว นี่เป็นแบบเกาเหลาแบบน้ำใสนะคะไม่มีกลิ่นคาว แล้วบางคนก็ใส่เครื่องเทศเยอะมันก็เหม็นเหมือนกันนะไม่กิน คนบางคนแพ้ก็เครื่องเทศ อันนี้มันอร่อยค่ะ เนี่ย มีเนื้อเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นหมดนะคะ หมูตุ๋นหมดนะคะ ทุกครั้งอ่ะ กินก๋วยเตี๋ยวอะไรถ้าไม่อร่อยก็จะไม่ค่อยหมดเลยแต่น้ำ ยิ่งน้ำมันก็จะหมด ซดไปด้วย อืมซดน้ำนะคะ อืม อร่อยค่ะ กินแล้วก็ ของอร่อยกินแล้วก็นอนหลับสบายค่ะ เวลาแต่มันจะไม่สบายตอนที่ เราไปดูคอมเมนต์เพื่อนที่ทำกับข้าวกินกับข้าวเนี่ย เพราะมันทำให้เราหิว หิวข้าวง่าย เกาเหลาเนี่ยชอบผักเยอะๆค่ะ ผักเยอะๆก็จะอร่อย ผักเยอะอร่อยนะ อร่อยกินจนน้ำหมดเลยทุกครั้งเนี่ยน้ำไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะ อันนี้เขาทำน้ำนะอร่อย ซื้อมากนะคะ ร้านไหนอร่อยก็ไปชวนชิม ชวนชิมชวนกินให้อิ่มท้องสบายใจ หมดแล้วครับ แต่ว่ายังไม่หมดที่นี่ข้าวหมดเฉยๆ อืมอร่อยจริงๆค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะคะแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ